ของเธอนั้นก็มีความเชี่ยวชาญทั้งเวทน้ำและเวทลม พอนำเวทมนต์ทั้งสองธาตุมาประสานกัน มันก็จะก่อให้เกิดเป็นเวทมนต์ธาตุน้ำแข็งที่เป็นเอกลักษณ์ของตระกูลฮาร์เวิร์ด อันเลนที่ได้ยินแบบนั้นก็ชื่นชมในความเข้าใจของทีน่า แต่ความเข้าใจของเธอก็ถูกเพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้น อันเลนก็ถามทีน่าต่อว่าจุดแข็งและจุดอ่อนคืออะไร ซึ่งทีน่าก็ตอบไม่ได้ อันเลนก็ได้ยกตัวอย่างเรื่องเมื่อวานนี้ ที่เขาใช้เวทมนต์ปรับอุณหภูมิในรถ ในตอนนั้นเขาใช้เวทมนต์ถึงสามธาตุ นั่นก็คือเวทไฟ เวทน้ำ และก็เวทลม เนื่องด้วยน้ำและไฟนั้นขัดแย้งกัน เขาจึงอยากจะให้มองหลุดออกมาจากความคิด อย่างเรื่องจุดแข็งและจุดอ่อนก่อน และสิ่งที่เรียกว่าธาตุที่เหมาะสมกับตัวเองนั้น มันอาจจะไม่มีอยู่ตั้งแต่แรกแล้วก็ได้ และบทเรียนในวันนี้ของเขา เขาอยากจะให้ทีน่าและเอลี่ใช้เวทมนต์ทั้งแปดธาตุทำการจุดเทียนทั้งแปดเล่มนี้ขึ้นมา พอพูดจบอเลนก็จะเริ่มจากเอลี่ ซึ่งตระกูลของเอลี่นั้นมีความถนัดทางด้านเวทลมและเวทไฟ แต่ก็ดูเหมือนว่าเธอก็จะไม่ค่อยถนัดทางด้านเวทมนต์เหมือนกับทีน่า นั่นก็เลยทำให้เธอสามารถใช้เวทมนต์ทั้งสองธาตุได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ส่วนทางด้านทีน่า หลังจากที่เธอลองใช้เวทมนต์ อันเลนก็ได้ลองตรวจสอบถึงการไหลเวียนของพลังเวท และการใช้เวทมนต์ของเธอแล้ว ก็ไม่พบความผิดปกติใดๆเลย แต่เธอนั้นก็ไม่สามารถใช้เวทมนต์ได้ ทีน่าก็ได้ขอโทษอันเลนที่เธอต้องทำให้ผิดหวังแล้ว แต่อันเลนก็บอกมันนั้นไม่ใช่ความผิดของเธอเลย เอาเป็นว่าค่อยๆเรียนรู้ไปเดี๋ยวก็สามารถทำได้เอง จากนั้นอเลนก็คิดที่จะแสดงอะไรบางอย่างให้กับทั้งสองคนดู ซึ่งสิ่งนี้ก็คือบทเรียนที่พวกเธอนั้นจะต้องทำการศึกษา พอพูดจบอันเลนก็ได้ร่ายเวทมนต์เพื่อทำการจุดเทียนทั้งแปดเล่ม โดยการใช้ธาตุทั้งเจ็ดรวมไปถึงธาตุน้ำแข็งที่เป็นเอกลักษณ์ของตระกูลฮาร์เวิร์ดด้วย ซึ่งมันก็งดงามมาก จนสองสาวถึงกับตกตะลึง ตัดมาทางด้านลิเดีย ในตอนนี้เธอก็ได้รับจดหมายจากอันเลนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถึงแม้ว่าเธอจะเข้าใจ แต่เธอก็ไม่พอใจอยู่เหมือนกัน ที่อันเลนไปโดยที่ไม่บอกลาเธอแบบนี้
追伸。今は昇進だから、今度会う時は多少手加減してくれると嬉しい。いきなり火炎帳の挨拶はやめよう。怖いから。
私に断りもなく許さないんだから。